สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Attitude DEE วันนี้มีความคิดเห็นของชาวลาว ครบรอบ 70 ปี ความสัมพันธ์ทางการทูต ไทย- ลาว ความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างสปป.ลาว และราชอาณาจักรไทย จะมีการเฉลิมฉลองในวันที่ 19 ธันวาคม 2563 โดยทั้งสองฝ่ายจะมีการเฉลิมฉลองร่วมกันตลอดปี 2563 ซึ่งถ้าพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างไทยและลาว ชาวลาวจะคิดถึงเรื่องใดบ้าง จากเพจ Facebook ลาวยูทเรดิโอก็มีชาวลาวได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง ความคิดเห็นแรกสำหรับผมคิดถึงละครดังเรื่องเพลงรักริมฝั่งโขงที่เคยออกอากาศทางช่องเจ็ดสี ความคิดเห็นต่อมา พระธาตุศรีสองลักษณ์ พระธาตุศรีสองลักษณ์สมเด็จพระมหาจักรพรรดิผู้ครองกรุงศรีอยุธยา และพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช ผู้ครองกรุงศรีสัตนาคนหุตเวียงจันทร์สร้างขึ้นเพื่อเป็นสักขีพยานว่าจะไม่มีการสู้รบให้เลือดตกต้องแผ่นดินนะครับ ความคิดเห็นต่อมา คิดถึงตอนเงิน 230 กีบต่อบาท คิดถึงแมคโครและเทสโก้โลตัส ความคิดเห็นต่อมา คิดถึงครั้งเปิดสะพานมิตรภาพไทย- ลาว เพราะเป็นเหตุการณ์ที่น่าจดจำที่สุดที่ทั้งสองชาติได้มีสะพานไปมาหาสู่กัน ความคิดเห็นต่อมา คิดถึงประเพณีปีใหม่สงกรานต์ของทั้งสองประเทศ เพราะสนุกเหมือนกัน ความคิดเห็นต่อมา เมื่อนึกถึงความสัมพันธ์ระหว่างลาวและไทย จะนึกถึงภาษา การแต่งกาย และความคล้ายคลึงกันทางด้านวัฒนธรรม การมีส่วนร่วมการพัฒนาประเทศ อีกทั้งพี่น้องชาวไทยยังคอยช่วยเหลือเมื่อประสบภัยพิบัติ เช่นเขื่อนแตกที่อัตตปือ คนไทยก็ช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอุปโภคบริโภค ตลอดจนการกู้ภัยช่วยเหลือผู้ประสบภัย ลาวไทยก้าวไปข้างหน้าพร้อมๆกันขอบใจหลายๆ ความคิดเห็นต่อมา คิดถึงวงดนตรีเสียงอีสาน วงเพชรพินทองลุงแนบ และครูสลา เพราะพวกท่านเชื่อมสานวัฒนธรรมทั้งสองฝั่งโขงได้ดี ความคิดเห็นต่อมา คิดถึงพระธาตุศรีสองลักษณ์ที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย ความคิดเห็นต่อมา คิดถึงแมคโครและเทสโก้โลตัสอุดรธานี อยากช้อปปิ้ง ความคิดเห็นต่อมา คิดถึงความร่วมมือในการแก้ปัญหายาเสพติด และการฟอกเงินข้ามประเทศ ความคิดเห็นต่อมา คิดถึงเรื่องเศรษฐกิจและการส่งเสริมการเรียนรู้ ความคิดเห็นต่อมา ลาวและไทยมีจารีตประเพณีขนบธรรมเนียมที่คล้ายคลึงกัน มีภาษาเขียนที่ใกล้เคียงกัน และภาษาพูดที่เข้าใจกัน และยังมีพระธาตุหลวง และพระธาตุศรีสองลักษณ์ที่เป็นที่เคารพสักการะของคนทั้งสองประเทศ ความคิดเห็นต่อมา คิดถึงท่าเสด็จ ท่าเสด็จอยู่ที่จังหวัดหนองคายนะครับ ความคิดเห็นต่อมา คิดถึงความช่วยเหลือตอนน้ำท่วมเขื่อนแตกและอื่นๆ ฮักแพงและผูกพัน ความคิดเห็นต่อมา คิดถึงสินค้าอุปโภคบริโภคของไทย เพราะคุณภาพสูงสุดในอาเซียน ความคิดเห็นต่อมา คิดถึงภาคอีสาน ความคิดเห็นต่อมา คิดถึงประเทศไทยอยากไปเที่ยว ความคิดเห็นต่อมา คิดถึงสนามบินวัดไตกับสนามบินดอนเมือง ความคิดเห็นต่อมา คิดถึงความร่วมมือการพัฒนาเพื่อผลประโยชน์ร่วมกัน ความคิดเห็นต่อมา เมื่อไหร่ด่านจะเปิด ความคิดเห็นต่อมา มีหลายเรื่องโดยเฉพาะก่อนปี 2518 ลาวและไทยไปมาหาสู่กันได้อย่างเสรี คนอีสานมาลาวได้ตามสบาย ความคิดเห็นต่อมา คิดถึงตอนที่ทีมกู้ภัยลาวเข้าไปช่วยเด็ก 13 คนที่ติดอยู่ในถ้ำในประเทศไทย และทีมกู้ภัยไทยมาช่วยเหลือตอนเขื่อนแตกในแขวงอัตตปือ เป็นมิตรภาพที่น่าประทับใจมาก มาถึงความคิดเห็นสุดท้ายแล้วนะครับ คิดถึงเซ็นทรัลพลาซ่า แมคโคร ตลาดโบเบ และตลาดท่าเสด็จ นี่เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวลาว ในความคิดเห็นทั้งหมด ไม่สามารถเหมารวมว่าความคิดเห็นทั้งหมดเป็นอย่างที่ได้ฟัง และผู้ชมท่านใดอยากจะแสดงความคิดเห็น เชิญแสดงความคิดเห็นของท่านใต้คลิปนี้เลยครับ